หวยเพิ่งออกยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม ถ้าผมเสืออายุย้ายบ่ออกมันเป็นเลขอัน <coughs> เลยบ่ได้ซื้อครับ มื้อแลงครับสวดอภิธรรมยายสวยคืนที่หกนะครับมีคณะลิเกลูกกบเสียงหวานมาแสดงตั้งเวทีอุปกรณ์การแสดงเรียบร้อยครับพร้อมที่จะ แสดงแล้ว นะครับประมาณหนึ่งทุ่มนะครับสวดอภิธรรมเสร็จ สวดอภิธรรมเสร็จประมาณหนึ่งทุ่มเบิงลิเกนะครับเวทีใหญ่ครับเวทีใหญ่ซ้ำเวทีหมอลำเลย เวทีใหญ่ซ้ำเวทีหมอลำเลยครับผมลิเกลูกกบเสียงหวาน เอกลิเกที่จะมาแสดงคืนนี้ใช่ไหมครับ
ว่าก่อน
ฟ้อนมาคือเป็นไงท้องแป่นแท้
แต่ก่อนเนี่ย มาว่าจะได้เลย
ลิเกอย่างไหนคือสิฟ้อนแข็งแท้
จะเลย เฮ็ดบ่เป็นเด้อลิเกนี่เด้อว่าบ่เป็นอันนี้จะคืออยู่นี่
สวัสดี
กับพี่น้องเต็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 ง
อันนี้นางเอกลิเกป่ะครับนี่เคยเล่นลิเกป่ะครับ
ฟังหนังอะไรลูก เขินไหม ไม่ใช่เด็กลิเกแต่ว่ารู้จัก
อืม
จักนางเอกหรือพระเอก
เขามีผู้เบา ลิเกเด้ บอ บอสิบอกให้ฟังมื้อนั้นแม่บ้านไอ้ว่าโอ้ยเดี๋ยวหาลิเกมาให้ยายจากมือหนึ่งก่อนว่าซั่นคือเฮาก็สิคิดว่าสิโทรหาหมอนี่ล่ะเพราะว่ารู้จักรู้จักแกแล้วแกก็เคยเอาคลิปตันไปขายให้ เออผู้นั้นผู้นั้นก็โทร อันอ้ายว่าโอ้ยโทรหาหมอที่เอาคลิปตันมาขายแต่ว่าอ้ายบ่ได้บอกว่าซื้อหยังเนาะเพิ่นก็โทรเพิ่นเพิ่นก็พิมพ์หาอันลูกกบเสียงหวานก็เลยว่าโอ้เออหมอนี่ล่ะก็รู้จักกันอยู่
โดนมาแล้วแม่ตั้งแต่หนูเป็นสาวนอน โอ้มาได้แท้ตี
โอ้
โอ้
เบิ่นเพิ่นโอใส่เฮาแหม โอใส่เฮา มาครบทีมเต็มวงนะครับคณะลูกกบเสียงหวาน เพิ่นก็เป็นลิเกซื้อเสียงดังสวดอภิธรรมยายสวยด้วยครับงั้นเห็นดียายมือแรงมีลิเกครับ ลิเกวงใหญ่อยู่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับ มาต้อนรับถือว่าเพิ่นเป็นแขกบ้านแขกเมืองเลยพี่น้องลิเกมาเยือนถิ่นหมอลำ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามามาคุยกับ หัวหน้าวงหน่อยครับ คุณลูกกบเสียงหวานนะครับจริงๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจริงๆรู้หูจักกันมาโดนแล้วเนาะใช่ไหมลูกกบ
นานผมไปสิบสิบปีแล้วมั้งตั้งแต่
รับ ถือว่าเป็นแขกบ้านแขกเมืองเนาะลิเกพามาเยือนถิ่นหมอลำเลย
ใช่ครับครั้งแรกเลยนะผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลย
มาอยู่อยู่อยู่ศูนย์กลางถิ่นหมอลำเลยมหาสารคามนี้คือเป็นศูนย์กลางของของหมอลำเลยนะครับ
ศูนย์กลาง ครับ
แล้วก็มาเล่นที่บ้านหมอลำด้วยวันนี้มามามาแสดงให้คุณยายดูนะครับงานสวด
ครับแบบลิเกภาคกลางกันบ้างนะครับอาจจะถูกใจไม่ถูกใจไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ ยายอ่ะเป็นลิเก
อ้าวจริงปะ
ใช่ครับ ยายเป็นนางเอกลิเก
อ๋อ อ๋อถึงถึงต้องมีลิเกมาอ๋อ
ก็เลยหาลิเกมาให้ยาย ครับ ที่ที่บ้านก็มีวงลิเก
อ้าวเหรอ
ใช่ครับเป็นวงลิเกเป็นวงลิเกมาก่อนก็เลยหาลิเกมาอยู่โคราชครับโคราชบุรีรัมย์เลยประมาณนี้ครับแต่แต่ที่มหาสารคามไม่น่าจะมี
อ๋อ มีหลายคณะอยู่ อ๋อ อ๋อ ไม่น่าจะมีด้วย ยังไงฝากตามมาชมด้วยนะคะ
โอ้ยแค่เสียงพูดก็หวานแล้วครับเสียงลิเก
<laughs> ขอบคุณมากนะครับผมครับ
เดี๋ยวพี่กบแนะนำหน่อยว่าวันนี้แบบมีใครมาบ้างถือไปเลยครับผมเจ็ดพันหนึ่งร้อยคนดูโอเค
อ๋ออ๋อขออนุญาตนะครับเจ็ดพันหนึ่งร้อยนะครับวันนี้ก็มีพระเอกคู่ผมก่อนขออนุญาตแนะนำนะครับผมอันนี้เป็นนะครับน้องเบลชาตรีนะครับผมก็ Facebook เบลชาตรีนะครับฝากติดตามเป็นพระเอกอินดี้นะครับผม
คืนนี้เจอกันครับผม
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมกับศิลปินคนอื่นๆต่อนะครับอ่าผมน้องนาเดียพอลูมานะครับผมของคุณบอยครับ <laughs>
ตอนนี้มัน fever
นาเดียพอลูมานะครับผมอ่านะครับผมแต่ขออนุญาตอีกหน่อยนะครับนางเอกผมอยู่ไหนอ่ะเอาเอาอาร์ตอารินอ่ะนี่พระเอกครับผมมาอาร์ตอารินนะครับขออนุญาตนะครับ
ดีแฟนๆนะครับของ
คุณบอยสิริชัย
คุณบอยด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามเพจลูกกบด้วยนะครับแล้วก็เพจอาร์ตไอดินด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม <laughs> โบย